สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านบอกตามตรงว่า เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ย ได้มาวันนี้นะครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับท่าน นี่ครับคมชัดแจ๋วมากนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เป็นเหรียญแบบไส้เลื่อมซะด้วยนะครับไหนดูที่เกตตรงนี้ครับเห็นไหม เป็นเหรียญแบบสามขอบเลยครับเนี่ย ตรงนี้แหละครับ เฉพาะตรงนี้นะครับท่านแบบสามขอบครับ แต่ด้านบนนี่ก็ปกติธรรมดาอยู่ แล้วค่อยพลิกไปดูด้านหลังว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับท่าน ถ้าด้านหลังเป็นแบบเดียวกันแล้วก็โอเคครับ ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน สองสีตัวติดนะครับ ด้านนอกคือคิวโปนิเกิลนะครับ หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เหรียญคมชัดแจ๋วทีเดียวครับ คือ ไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับ คมชัดแจ๋วมากครับท่าน ดูสิครับ ดูดีๆนะครับเนี่ย ตัวหนังสือก็ชัดเจนมากครับ ดูสิครับ คมชัดแจ๋วมากนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดแจ๋วไหม สวยงามไหม สวยงามไหม กล้องกลับไม่เป็นใจให้ผมซะแล้ว เอาดูงี้ดีกว่านะครับ ก็สวยงามนะครับท่าน โคตรชัดแจ๋วมากเลยครับท่าน ดูสิครับ ดูดีๆเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างครับท่าน ไม่มีเวลาแล้วครับ วันเดียวเองครับ ที่ เอาเก็บมา มาดูขอบเฟืองครับเนี่ย ขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่มีการสึกหรอแน่นอนครับ ถ้าเป็นชัดเจ๋วจีนแบบนี้ครับ มีการรอยบุบรอยบี้หรือเปล่าครับ ปัญหามันคือตรงนี้แหละครับท่าน ปัญหาคือมีรอยบุบรอยบี้หรือเปล่าครับ แค่นั้นเองแหละครับ ดูสิครับเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับที่ผมดูครับ เหรียญ ขอบเฟืองนี่ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับท่าน สุดยอดครับ เหรียญนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่าน เรามาดูตรงนี้ครับ ด้านหลังครับผิดมาด้านหลังแล้วนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลสามตัวชิดกันอยู่ครับ ตัวที่สี่ห่างออกมานิดๆนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่า เป็นปีพศอะไรนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน โอ้โห สามหกครับ เกือบแล้วครับ เกือบติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วครับท่าน ผลิตน้อยลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย เท่าที่ผมได้เก็บมาวันนี้ครับ ได้มาวันนี้ครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหกแล้วครับ ตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่านโอ้โห สุดยอดเลยครับท่าน ไม่ถึงกับเยอะนะครับท่านสิบล้านเหรียญเนี่ย ตั้งนอต่ำลงมาอีกเรื่อยๆหนึ่งก็คือ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอย่างแน่นอนครับแต่ปีนี้ไม่ได้ติดนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทครับท่าน สองร้อยบาทเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ยสองร้อยบาทเนี่ย สูงกว่าการใช่ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ